สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งสัตว์สวยงาม สัตว์โลกที่น่ารักค่ะ สัตว์โลกที่น่ารักมีเยอะแยะมากมายเลย วันนี้เราจะเสนอเป็นสัตว์อะไรเพื่อนๆก็เห็นอยู่แล้วนะคะ มันก็คือกิ้งก่าสวนนั่นเองค่ะ วันนี้ความคมชัดของกล้องค่ะที่เราถ่ายกิ้งก่าอยู่นี่นะคะ เราก็จะยกเครดิตให้กับกล้องของ iPhone 12 Pro Max ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ากล้อง 12 Pro Max เนี่ยความคมชัดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ เราจะใช้กล้องนี้นะคะ ไปตลอดตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ แล้วต่อจากนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงว่ากิ้งก่าสวนคืออะไร กิ้งก่าสวนก็คือกิ้งก่าที่อยู่ตามสวนทั่วไปนั่นแหละค่ะ และเดี๋ยวเรามาพูดลักษณะของกิ้งก่ากันค่ะ กิ้งก่าสวนเป็นกิ้งก่าที่ไม่มีเขาค่ะ ลำตัวปกคลุมไปด้วยเกล็ดสันชี้ตรงด้านหลังค่ะ ก็จะมีสีดำ หางก็จะเป็นแถบสีเทาแล้วก็สีดำพาดขวางค่ะ และเรามาดูกันค่ะว่ากิ้งก่าสวนเราพบกันมากที่ไหนบ้าง กิ้งก่าสวนนะคะ พบและกระจายตัวอยู่กว้างขวางหลายประเทศเลย ก็จะมีทั้งแผ่นดินใหญ่และก็มีทั้งหมู่เกาะด้วยค่ะ กิ้งก่าสวนก็เป็นกิ้งก่าที่หาเจอได้ง่ายแล้วก็พบเจอได้ง่ายมากที่สุดกว่าสายพันธุ์อื่นๆค่ะ แล้วพอเขาผสมพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ออกมา พอมีเป็นลูกอ่อนนะคะ ลูกอ่อนเขามักจะเลี้ยงตัวเองนะคะ ส่วนมากจะอาศัยอยู่ตามพุ่มไม้หรือว่าต้นไม้เตี้ยๆค่ะ และตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ ก็อาจจะเป็นตัวกลางวัยค่ะ ไม่ใช่ตัวอ่อนนะคะ เรามาพูดถึงว่าตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยนะคะ จะอาศัยอยู่ตามโคนต้นไม้ค่ะ สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าตัวเต็มวัยเนี่ย โคนต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ลำต้นไม้ เขาก็จะเกาะเลื้อยไปเลื้อยมาเพื่อหาตัวแมลงกินนะคะ กิ้งก่าสวนตัวนี้นะคะ ก็เหมือนจะเล่นกล้องมากๆเลย แล้วก็ไม่ยอมหนีไปไหนด้วยค่ะ ปกตินะคะ ถ้าเราเอากล้องไปจ่อเขาเนี่ย เขาจะวิ่งหนีไปแล้ว แต่ตัวนี้นะคะ อยู่ให้เราถ่ายนานมากค่ะ ไม่หนีไปไหนเลย ก็ถือว่าเป็นกิ้งก่าตัวหนึ่งนะคะ ที่น่ารักมากๆด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นเขาก็อย่าไปทำร้ายเขานะคะ เดี๋ยวเขาเห็นเราเขากลัว เดี๋ยวเขาก็จะหนีไปเองค่ะ และเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนว่ามีพื้นที่ไหนบ้างนะคะ ที่จะพบกับกิ้งก่าสวนได้ ที่ที่พบมากที่สุดนะคะ ก็จะตามป่า ตามทุ่งหญ้า หรือว่าทุ่งหญ้าที่มีน้ำขังค่ะ สวนต่างๆ หรือว่าสวนสาธารณะค่ะ เด่นๆเลยนะคะ กิ้งก่ามักกินแมลงเป็นอาหารค่ะ แต่เดี๋ยวค่ะ บางครั้งบางพื้นที่กิ้งก่าก็เป็นอาหารของคนนะคะ ในบางพื้นที่ บางพื้นที่นั่นแหละค่ะ ที่เขากินกิ้งก่า เขาจะเรียกกิ้งก่าว่ากระป๋อมค่ะ และเป็นยังไงบ้างคะ ความรู้เกี่ยวกับกิ้งก่าสวนที่ช่องนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ